เดี๋ยวเรามารู้กันรู้จักกันก่อนว่าวิชา pitching คืออะไรอ่า
ครับผม อ่าให้พี่ทีจีเฉลย
pitching เหมือนการนำเสนอใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการนำเสนอหลายแบบมากใช่ไหมครับอ่ะพี่โจไป
อืมครับ อ่า
อ่าหรือมีมีแบบเฮ้ยนำเสนอแบบมีภาพประกอบมีนำเสนออะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย pitching เนี่ยก็คือการจีบกัน หรือการนำเสนอการขายของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ pitching หมดเลย การจีบกันจีบกันคืออะไร เวลาเราจีบคนเราทำยังไงครับ
อ่าเราต้องเข้าไปตีสนิทเขาว่าหรือเปล่าครับ
อ่าเราต้องรู้ก่อนว่าเขาชอบอะไร
<laughs>
ต้องรู้ก่อนเขาชอบอะไรฮะเราจะได้
อ๋อ อืม
เราจะได้ไปทำชอบดอกไม้ซื้อดอกไม้ไปให้เขาถูกใจอะไรใช่ป่ะเขาอยากรู้จักอะไรใช่ไหมเราก็นำเสนอสิ่งนั้นไป
อ๋อ อืม อ่า แต่ที่แน่ๆต้องเขาต้องอยากรู้จักเราไหม
ต้องอยากรู้จักก่อนถ้าไม่งั้นมันจะอะไรพี่โจ
อ่า ไม่งั้นมันจะ
จีบไม่ติด
อ๋อ
อืมอย่างนี้อย่างนี้เลยอีกอันนึงก็คือมันเป็นการนำเสนอเนี่ยแหละ
อย่างที่ครับ อืม
การนำเสนอแบบที่มันชัดเจนมันกระชับมันเข้าใจง่ายเวลาเราจะไปจีบคนอย่างเงี้ยโหทำให้มันช้าทำให้
อ่า อ๋อ อ๋อ
คนไม่
เขาไปแล้วเขาไปแล้วอืม
ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมหรือเราขายของอย่างงี้ใครเคยใครช่วยพ่อแม่ขายของอะเวลาเราจะขายของเราบอกว่าไอ้ของที่เราขายมันดียังไงใช่ไหมมันคุ้มยังไงถ้าเขาจะซื้อนะหรือละมันของสิ่งนั้นมันจะช่วยเขายังไงมันก็คือ
อืมครับ อืม อ๋อ อืม อ่า
solution นั่นแหะที่เราเรียนเมื่อกี้กัน
คือ solution ที่เราเรียนไป
อ่า โดยหลักนะครับ ก็มี สาม ตัวด้วยกัน หลักมันคืออย่างนี้ หลักมันคืออย่างนี้เวลาเราจะ
อ่า
pitching นำเสนอให้โดนใจ จีบคนให้ติดอย่างนี้
อืมครับ
A เราต้องรู้ก่อน เขาคือใคร
อ่า
นะ adapt to audience หัวใจคือผู้ฟัง
ใช่ใครคือผู้ฟังของเราอ่า
ใช่เราเราพูดให้ใครฟัง เรานำเสนอให้ใครฟังใช่ไหม
อืม โอเคครับ
B คืออะไรครับ build convincing story คือเราต้องเล่าเรื่องให้มันแบบเอออยู่ในจิตอยู่ในใจเขาอย่างนี้
อ่า
เราได้เรียนการสร้างปัญหาเลยฮะเราได้เรียนแล้วว่าวิธีการทำปัญหาให้มันแรงชัดโดนเนี่ยทำยังไง แต่ก็เราก็ต้องไล่เรียงเรื่องราวให้มันดีๆใช่ไหม
อ่าต้องเรียบเรียบเรียงดีๆเวลาคนฟังจะได้เข้าใจง่าย
อ่า ใช่ ฮะสุดท้ายเราพอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใคร เราเรียงเรื่องราวมาดีแล้ว
ๆอืม
เราก็ต้องสื่อสารให้เป็น ในที่นี้หมายถึงว่าวิธีการที่เราจะสื่อสารให้เขาคืออะไร
อ่า โทนเสียงอ่า
อ่าใช่ไหมหรือบางคนอุ้ยเราไปบอกผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เราจะไปด้วยโอ้โหอะไรที่มันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย
ใช่เราไปกระชากคอเขาไม่ได้นะ <laughs> อ่าโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ฮะเนี่ยนี่คือหลักการง่ายๆใช่ป่ะ A B C เข้าใจว่าคนฟังคือใคร เล่าเรื่องให้มันสุดปังสุดเลิศอย่างนี้
อืม
แล้วเราสื่อสารให้เป็นเลือกช่องทางให้เหมาะกับผู้ฟังอ่า
อ่า อืมโอเค
หลักแค่นี้เลยเห็นไหมง่าย
จำง่ายๆจำง่าย A B C อืม
ๆอ่า
โอเคครับ
ไปที่ไปดูที่ตัวแรกอ่า A ใช่ป่ะตะกี้บอกแล้วหัวใจคือคนฟัง เรารู้ยังว่าเราจะ pitch ให้ใครฟัง
ยังไม่รู้เลย
อ่าเราต้องรู้ก่อนฮะ
อ่า
pitch ให้ pitch ให้กี่คนฟังอย่างเงี้ยอ่าเราต้องรู้ใช่ไหมแบบคนเดียวสองคนสามคนอย่างเงี้ย
อืม อ่าเพราะว่าพิษให้คนเดียวฟังกับเป็นกลุ่มฟังเนี่ยระยะการพูดนี่มันแตกต่างกันแล้วอ่า
อ่าเวลาที่จะใช้ก็ต่างกัน่คำที่จะเลือกใช้ก็ต่างกันใช่ไหม
ใช อ่า
อ่าแล้วเรารู้หรือยังว่าคนฟังคาดหวังอะไร คือสามเรื่องเนี้ย ถ้าเรารู้ปุ๊บใช่ไหมมันคือการที่เราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราแล้ว
อ่าเพราะว่าหัวใจคือคนฟัง
อ่า ใช่
อืมโอเค
จริงๆ หลักๆ มันมีหลายๆ pitch แหละ แต่ว่าเราดึงมาให้
อืมครับ
สอง ตัว pitch แบบ pitch ขายของอ่าสมมุติเราจะขายน้ำแก้วเนี้ยแก้วเนี้ยเราจะขายเราขายน้ำแก้วนี้ใช่ป่ะเนี่ยมันคือการ
อืม อ่า
pitch ขายของนำเสนอยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาอยากซื้อน้ำแก้วนี้
อืม
ถ้า pitch ให้คนทั่วไปฟังล่ะนำเสนอหน้าเสาธงอย่างนี้หน้าอ่า
ออกไปพูดหน้าชั้นเรียนอย่างนี้
หน้าชั้นเรียนอย่างนี้อ่า
อ่าเราจะไปเอออะเอออะเอออะไม่ได้อ่า
เราจะแบบเออเออ เราก็ต้องพูดให้มันช้าๆให้มันง่ายแต่เราเข้าใจอ่าไปดูที่ตัวแรกเวลาเรา pitch ขายของเนี่ยเราต้องนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับตะกี้จะขายแก้วไอ้น้ำแก้วนี้ต้องเรียกเขาเรียกว่าอะไรมันคือสินค้าใช่ไหมดังนั้นเวลาเราจะขายอ่ะสมมติพี่โจ้ขายน้ำแก้วนี้ให้ผมหน่อยต้องเน้นอะไรต้องเน้นอะไร
อ่า อ๋อ อืม อืม อ่า แก้วคนนี้คืออะไร
มันจะช่วยตอบอะไรผมอ่า
อ๋อแก้วนี้ช่วยดับกระหายอ่าดื่ม
อ่าใช่ปะ
ปุ๊บสดชื่นปั๊บอ่า
อ่าแสดงว่าปัญหาของผมคืออะไรครับผมหิวน้ำ
อ่า
ผมต้องกระหายก่อนใช่ไหมเขาถึงจะมาขายของนี้ให้ผมได้อ่า
อืม อ่า อ่า
ซึ่งใช้เวลาเนี่ยต้องไม่มากใช่ไหมเพราะว่าถ้ายืนคุยกันเมื่อกี้สิบนาที
ใช่ อ่าหิวน้ำตายพอดี
ผมหิวน้ำตาย ใช่ไหมดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรขายให้ใครแล้วขายยังไง
อืม อ่า อืม แล้วต้องตอบโจทย์เขายังไงยังไงอ่าโอเค
อ่า ใช่ เนี่ยขายของง่ายๆใช่ไหมครับพอรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรเราก็ขายให้ได้แหละอ่า
โอเค
เวลาเราพูดในที่แบบกว้างๆหน้าชั้นเรียนที่ที่แบบคนฟังเยอะๆอ่าหน้าเสาธงคนฟังเยอะๆเวลาเราพูดเนี่ยเวลามันก็ไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่หรอกมันก็ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ต้องเน้นคืออะไรปัญหาแล้วก็วิธีแก้
ที่กว้างๆหน้าเสาธง อ่า อืม อืม อ่า อืม
คือคนฟังต้องรู้เลยว่าเฮ้ยนั่งฟังอยู่เอ้ยฉันนั่งฟังแล้วฉันได้อะไรใช่ไหม
อืม
เขาดังนั้นเขาต้องเข้าไปในหัวใจคนฟังเยอะๆเนี่ยก่อนใช่ไหมสมมุติเราไป
อ๋อ
present หน้าห้องเราต้องรู้แล้วว่าคนฟังของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ครูแต่เป็นเพื่อนด้วย
อืม อืม
ดึงความสนใจเพื่อนยังไงคือต้องเริ่มจากปัญหาก่อน
อ่า
อ่าเช่นเมื่อกี้พี่โจจะมาสมมติจะไม่ได้จะขายน้ำให้ผมคนเดียวละ
ต้อง อ่า
จะขายน้ำให้แบบโหคนทุกคนเลยเราต้องเริ่มก่อนว่าทุกคนหิวน้ำไหมครับ
อ๋อ อ่ะทุกคนหิวน้ำไหมครับอ่า
อ่าใช่ไหม ทุกคนเคยแบบว่า ขาดน้ำจนรู้สึกคอแห้งไหมครับอ่าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ตายแล้ว แก้วนี้กินได้ทั้งห้องเลยสิบห้าคนเอ้
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเออใช่ไหม
ย <laughs> โอเคั
แล้วป ญหาที่เราบอกเขาเนี่ยวงกว้างเขาเฮ้ยดึงความสนใจได้ละ
อืม อืม
ต่อไปก็คือต้องบอกว่าวิธีแก้คืออะไรวิธีแก้คืออะไรครับ
อ่า กินน้ำไปก่อน
นี่คือตัวเองฮะเข้าใจคนฟังรู้แล้วว่าเขาคือใคร
อ่านี่คือ อ่า อ่ารู้ว่าเราจะเสนอให้ใครนะโอเค
อ่าแล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรฮะมันแค่หลักแค่นี้เองเห็นไหม
อืม อืมโอเคไปต่อนะ
โอเคมาที่ตัว B พี่โจเวลาเราจะสร้างเรื่องเล่าสักอย่างให้มันแบบโดนจิตโดนใจอย่างนี้ตะกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยต้องมีปัญหาต้องมีทางแก้ต้องมีวิธีการใช่ปะ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องเวลาเวลาเนี่ยเราจะเห็นว่าคนแต่ละคนก็เวลาไม่เท่ากัน
อืม
อ่าดังนั้นถ้าเรารู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเอ่อให้เวลาเราได้เท่าไหร่สมมุติพี่บอกว่าเฮ้ยพูดให้พี่ฟังสักห้านาทีเราก็ต้องจัดการให้อยู่ในเวลาฮะต้องแบ่งดีนาทีแรกจะทำอะไรพูดถึงปัญหาอย่างเดียวเลยไหม
อ่า อ่า อ๋อ อืม
นาทีที่สองที่สามเราจะพูดถึงวิธีแก้ไหมหรืออะไรอย่างนี้อ่า
อ่า ก็คือกระชับนะก็ต้องกระชับอย่างนี้อ่า
กระชับถ้าไม่รู้เวลาก็ดูตามเป้าหมาย
อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้ฮะ
อ๋อ
ดูว่าจะขายของ
อ๋ อว่าจะขายให้ใคร
อ่าใช่ไหมแค่นี้เองหลักมันง่ายๆใช่ไหม
อ๋อ
จัดการเวลาให้เป็นรู้ว่าเขาเป็นใครแค่นี้เองใช่ไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันเราเรียนมาเมื่อกี้เลยว่าเวลาเนี่ยคำนี้ใครรู้จักบ้างหลักการ less is more ฮะ
อืม อืม อ่าไงครับ อ่าคืออะไร
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion นะใช่ไหม
<laughs>
น้อยแต่มากคืออะไรครับ น้อยแต่มากคือเวลาเราทำเนี่ยหรือเราพูดออกไปเนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
แต่ว่าคนฟังเข้าใจมาก เราพูดแบบสองสามคำแต่คนเข้าใจแล้วแล้วก็ get แล้วว่าเรากำลังจะพูดอะไร
อ่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันไปเมื่อเช้าฮะเวลาเราจะทำให้เรื่องมันน้อยแต่มันมากเนี่ยเราก็ต้องเลือกมาแค่สามอย่างแค่นั้นแหละ
อืม อ่า
คือพูดถึงปัญหา
อืม
พูดถึงวิธีแก้
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันจะแก้ยังไงใช่ไหมครับ
อ่า
ซึ่ง หลักเนี้ย เวลาเราพูดถึงอริยสัจสี่ง่ายๆเลยใช่ปะทุกข์สมุทัยทุกข์กับสมุทัยเนี่ยมันก็คือตัวปัญหานั่นแหละ
อืม อ่าครับ
เรารู้ปัญหาใช่ไหมทุกข์คือปัญหา
อืม อืม
แล้วเราระบุปัญหามันได้ไหมสมุทัยบอกได้ไหมว่าปัญหานั้นคืออะไร
อ๋อ
นิโรธคือ solution ก็คือทางออก
อืม
มรรคคือวิธีการอ่าคือเป็นยังไง
อ๋อก็คือ สามส่วนที่เราสอนไป
ใช่ problem solution how to แค่นั้นเอง
อ่า
เนี่ยแหละเห็นไหมโครงสร้างมันง่ายๆ
อืม
เวลาเราพูด เวลานำเสนอหรือตอนเรา
อ่า
mentor อ่า mentoring session
อืมครับ
แบบพี่ๆเข้าไปให้คำปรึกษาเนี่ย พี่ๆเขาอยากไล่แค่นั้นแหละ
อ่าก็ให้น้องอธิบายแค่นี้แหละสามขั้นตอนง่ายๆอ่า
เออ ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เขาถามเอง
อ่า
อ่าใช่ไหมมันก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมอ่าไปต่อเลยพี่โจอ่า
อืม อืม
ปัญหาเมื่อเช้าเราบอกไปแล้ว
อืม
ทำยังไงให้มันแบบดูดูดูเข้าใจเออดูรุนแรงอ่ะมันมีหลักไงพี่โจตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้เด็กไทยบูลลี่กันอันนี้แรงชัดโดนไหมคือตะเกียน้องตอบว่ามันแรงใช่ไหมแต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยแรงขึ้นไหม
ดูรุนแรงอ่า อ่า อ่าถ้าครูเขียนว่าเด็กไทยบูลลี่กันทำจนทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย
มันแรงขึ้นไหมแรงกว่าเมื่อกี้ไหม
แรงขึ้นกว่าเขียนแค่ว่าเด็กไทยโดนบูลลี่ไหม
นี่ไงเห็นปะหลักการง่ายๆเลย
อืม
คือทำให้มันเห็นภาพมากขึ้นมีตัวเลขใส่ตัวเลขเข้าไป
อ่า
มีเหตุการณ์ใส่เหตุการณ์เข้าไปอย่างนี้ปัญหาของเราใช่ไหมเวลาเราพูดให้พี่ฟังเนี้ยพี่จะได้แบบอ๋อเออว่ะ
อืม อาจะเห็นภาพอืม
มันแรงใช่ไหมอ่ามันชัดมากเลยจนเห็นภาพแล้วมันก็โดนพี่มากเพราะว่ามันอยู่ในประเทศไทยนี่เอง
อืม อ่า อ่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหมตัวอย่างต่อไปเด็กในสหรัฐเป็นเหยื่อของการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวอันนี้แรงชัดโดนยังเราไม่ต้องใช้คำเยอะก็ได้แต่ว่าเราทำให้มันเห็นภาพด้วยตัวเลขได้มันทำให้เราเอ่อชัดขึ้นได้จากตัวเลข
อืม อ่า อ่าเห็นภาพมากขึ้น
อืมใช่ไหมใช่ไหมทีนี้ตัว
โอเค
solution ก็คือพูดง่ายๆคือโครงการของเราที่เราทำอะมันคืออะไรแล้วพอมันได้ยินชื่อโครงการปุ๊บหรือว่ารู้
อืม
concept โครงการปุ๊บเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาจนหมดไปเลยอ่ะพี่โจลองให้ดูตัวอย่างหน่อยใครรู้จัก zipline บ้าง zipline เนี่ยมันเกิดจากเวลาเราเราจะขนส่งยา
อืม
เวลาเราจะขนส่งเลือดหรืออะไรเงี้ยครับผมขึ้นที่แบบที่ที่มันเข้าถึงยากอะไรเงี้ยเออลำบากเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ก่อนเห็นไหมปัญหาเขาคือขนส่งยาไม่ได้ขนส่ง
ลำปางอ่า อืม อืม
เอ่อเลือดไม่ได้ทำให้มันเกิดการเสียชีวิตเยอะใช่ไหม
ครับ อ่า
ทีนี้ solution ของเขาก็คือโดรนที่มันบินไปส่งยาให้โดรน
อืม
ที่มันเข้าถึงที่ลำบากได้อ่าเห็นปะ
ใช่โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเองอ่า
ใช่ อ่าดังนั้นความลำบากตรงเนี้ยจะหายไปเมื่อโดรนตัวนี้เข้ามา
อ่า อ่า
อ่าเห็นภาพมากขึ้นไหมดังนั้นเวลาเราทำโครงการของเราเราทำปัญหาให้ชัดแล้วตัววิธีแก้ของเรามันต้องชัดฟังปุ๊บพี่ต้องรู้สึกว่าเออปัญหาไม่หมดไป
อืม เออแก้แก้ได้จริง
อย่างนั้นเลยใครรู้จัก ไอ จี บ้างทุกคนรู้จัก ไอ จี อ่า
ทุกคนรู้จักไอจี
ปัญหาภัยออนไลน์หนึ่งอย่างที่สุดฮิตเลยทุกกลุ่มแทบจะแตะประเด็นนี้หมด
อืม
คือการบูลลี่ ดังนั้น ไอ จี เนี่ยก็มี เอ ไอ ตัวหนึ่ง เอ ไอ ตัวเนี้ยมันมาช่วยกำจัดคำพูดที่มันรุนแรงอ่ามี
อ่า
เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาปุ๊บปัญหานั้นหายไป นี่คือหลักการของ solution เลยพี่โจหรืออันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นปัญหาที่น่ากลัวมาก
อ่าอืม อ๋อ
รัฐบาลแคนาดาก็ใช้ เอ ไอ อีกแล้ว เห็นไหมตรวจจับเนื้อหา แล้วก็ปิดกั้นในที่สุด
อืม อย่างเงี้ยว้าวเลยอย่างเงี้ยว้าว อันต่อไปคือคำหยาบคายคำพูดเนื้อหาที่มีความรุนแรงนะครับเหมือนบูลลี่อย่างเงี้ยแหละแต่เนื้อหามันค่อนข้างจะแบบไม่ได้เจาะจงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ่าแล้ว TikTok เขาเลยทำไมสร้างฟิลเตอร์ขึ้นมาช่วยกรองเนื้อหาวิดีโอให้อ่า
อ่า
เราจะเห็นว่าคอนเทนต์บางอย่างใน TikTok ก็จะหายไปเนาะอะไรที่มันรุนแรง
อืม ใช่ครับผม
อืม
เรื่องต่อไปใครใช้ Who's Call อยู่บ้าง Who's Call เนี่ยมันก็คือแอปตัวหนึ่งที่จะบอกเราว่าเวลาคนโทรมาเนี่ยมันจะขึ้นข้างล่างใช่ไหมครับว่า
อ่า
เป็นเบอร์ของใคร
อ่าแล้วเขาจะให้คนไปช่วยกันกรอกว่าเบอร์เนี้ยเคยโดนหลอกแล้วนะอ่า
อ่า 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 เห็นไหม
เพื่อไปบอกคนอื่นต่อไป
ดังนั้นเห็นเลยว่าปัญหาเนี่ยคือเราโดน call center โทรมาเยอะมากหลอกกันเยอะมาก
อืม
Who's Call เข้ามาปัญหานี้หมดไป
หมดไป
อ่า เนี่ยคือหลักการของ solution ง่ายๆอ่ะอันนี้เป็นพี่ๆหมอ ใช้คำว่าพี่ๆทีมเนี้ยเขาก็เคยนั่งเรียน feel feel เราเนี่ยแหละเหมือนเหมือนเราเนี่ยแหละเขาก็เคยนั่งเรียนอยู่ในห้องเหมือนกัน
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเรียนหมอใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็เห็นแล้วว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี่ยขาดความรู้เรื่องการแพทย์เยอะมาก
อืม
แค่แบบเรื่องพื้นฐานเลยนะ ไม่ต้องเรื่องแบบจริงจังเรื่องพื้นฐานเลย
อืม
เขาก็เลยทำไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยขึ้นมาทำแอปตัวเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมเพื่อตอบปัญหา
อ๋อ อืมครับ
solution ของเขาก็คือเมื่อคนไม่เข้าถึงการแพทย์ขั้นแรกสุดเนี่ย
ใช่ อ่าเราก็เอาการแพทย์ไปหาคนอ่า
เอา ไปหาคนอ้าว อยู่กับหมอก่อนป่วยดีกว่าป่วยแล้วค่อยไปหาหมอนี่แน่
อ่า โอ้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอ่า
เนี่ยใช่ต้อง solution เราต้องฟังแล้วมันต้องว้าวอย่างเงี้ยแหละอ่า
อ่าเราไปกันที่ตัวสุดท้ายตัว C
ตัวซีอ่า
อ่าตัว C ของเรานะครับผม
ครับ
เวลาเราพูดถึงคำว่าเฮ้ย สื่อสารอย่างสร้างสรรค์
อืม
อ่าเราก็มีอยู่สามเรื่องที่ต้องพูดกันเรื่องแรกเราเล่ายังไงกลยุทธ์หรือวิธีการเล่าของเราเนี่ยว่าเล่ายังไง
อ่า
แล้วรูปแบบของการสื่อสารเราจะพูดเฉยๆไหมหรือจะเราจะมีสื่อประกอบด้วย
อ่า
แล้วสุดท้ายวิธีจำให้คนจำง่ายเดี๋ยวพี่จะมาบอกกันมันคืออะไรอ่า
อ่าโอเค
ไปที่ตัวแรกก่อนกลยุทธ์ในการสื่อสารเวลาน้องๆมาเสนอโครงการเนี่ยพวกพี่เนี่ยมีปัญหาที่ชัดแล้วแนวทางการแก้ไขแล้ว
วิธี การแก้ปัญหา
อ่าการแก้ปัญหาแล้วก็ต้องมีการสื่อสารให้พวกพี่เข้าใจด้วยใช่ไหม่
ใช
วิธีการสื่อสารที่เอามาจริงๆมันมีกลยุทธ์หลายแบบที่เอามาสี่ตัวหลักๆตัวแรกข้อเปรียบเทียบและข้อแตกต่างตัวที่สองเฮ้ยเวลาเราพูดอะไรที่มันยากๆเนี่ยเช่นเฮ้ย
อืม
cyberbully สมมติพี่ไม่เข้าใจคำนี้เลย
อืม
น้องต้องมีตัวอย่างให้หรือวิธีเล่าเรื่องเนี่ยเราเล่าตามลำดับดีไหมหรือเล่าแบบย้อนกลับใช่ไหมไปดูตัวแรกกันพี่โจอ่ะใครรู้จัก
อ่า อ่า
iPhone มั่งสิบสี่ สิบห้าเนี่ยอันนี้ก็คือเปรียบเทียบของที่มันมีอยู่เช่นตะกี้พี่ยกตัวอย่างเรื่องของ Who's Call ไปใช่ไหมเป็นแอปพลิเคชันสำหรับ
การตรวจจับมิจฉาชีพที่โทรมาอ่า
อ่ะ ตรวจจับมิจฉาชีพเราอาจจะเปรียบเทียบ Who's Call กับสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ว่าเราดีหรือว่าแตกต่างจากเขายังไงอ่า
อ่าแตกต่างยังไงเหมือนหรือต่างยังไงอันเนี้ยมันจะทำให้คนฟังเห็นภาพมากขึ้นอ่า
อ่า อ่า โอเค
ใช่ไหมหรืออธิบายมันยากอ่ะยกตัวอย่างมันช่วยได้
อ่าที่สองคือยกตัวอย่าง
เช่นเวลาเราพูดถึง
เจนแต่ละเจนนะครับ
อ่า
ช่วงวัยอะไรเงี้ยเรายกขึ้นมาสมมติว่าพูดว่า Gen X เราไม่เข้าใจ Gen X คือใครเราก็ยกตัวอย่าง Celebrity หรือว่าบุคคลที่สำคัญในประเทศเราอะไรเงี้ยครับถ้าครูพูดว่า
อ่า บุคคลมา อ่า
Gen Z เฉยๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแต่พูดว่าช่วงวัยในระดับมิลลิอย่างเงี้ยอาจอาจจะเห็นภาพมากขึ้น
อ่า อ่าเหมือนกันเนาะเวลาเราพูดถึงบูลลี่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้ายกเหตุการณ์มาอ่ะ
เออ เราจะเข้าใจมาก
เราก็จะเข้าใจ
ว่าเอออย่างเงี้ยนะบูลลี่อ่า
อ่าอย่างเงี้ยแหละที่เรียกว่าบูลลี่อืม
โอเคครับอันต่อไป
ต่อไปเล่าตามลำดับสมมุติพี่เล่านะพี่จะเล่าว่าในปี สองพันสิบสามสองพันสิบสาม
อ่า
เนี่ยคนไทยทิ้งขยะพลาสติกลงทะเล
ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน
อ่า
ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสาม คนไทยทิ้งพลาสติกลงทะเลหนึ่งล้านสี่แสนตัน
อืม อ่า
นี่มันเพิ่มมาสิบเท่าแล้วพี่โจ
เพิ่มมาสิบเท่าอ่า
สิบปีสิบเท่าอ่ะอันนี้อันนี้
ใช่แล้วคนฟังเขาก็จะเห็นภาพไปกับเรา
อ่ะเขาก็จะอืมอ๋อเออ
ว่า สิบปีเพิ่มมาสิบเท่าอะไรเงี้ยอ่าเขาก็โอ้ว้าว
ว้าว ว้าว
ตกใจ
อันนี้เอาไปใช้ได้ในการเล่าปัญหาไงเราเราบอกว่าปีหกสี่ call center โทรหา
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่ะปีหกห้า call center โทรหา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอ้มันโตมาเยอะมากอะไรเงี้ย
โอ้โหประเทศคือหายไปเลยนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยครับ
แต่เล่าแบบนี้มันอาจจะยังธรรมดาไป
อ่ะเรา
คนอาจจะยังเห็นภาพน้อยไปเราลองเล่าอีกแบบเริ่มจากตอนที่เราอยู่ตอนเนี้ยบางทีเราอาจจะคนอาจจะแบบเฮ้ยไปเริ่มในอดีตมันไกลไปเริ่มจากปัจจุบัน
อืม อืม ไม่เห็นตัว
ใช่ไม่เห็นตัวไม่เห็นภาพใช่ปะอ่ะเราก็เลยเริ่มจากปัจจุบัน
อ่า <laughs> อ่า
เล่าใหม่ปีสองพันยี่สิบสาม
อืม
มีขยะที่อยู่ในทะเลเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนตันมองย้อนกลับไปสิครับเมื่อปีสองพันสิบสามเนี่ยมีแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นตันเอง
อ่า
เนี่ยเห็นปะเราก็จะรู้สึกว่าเออว่าทำไมมันโตขยะมันเยอะขึ้นได้ขนาดนี้วะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เหมือนกันเวลาเราทำปัญหาของเรา
อืม
ใช่ไหมเราก็เริ่มจากอะไรที่มันอยู่ปัจจุบันก่อน
อยู่รอบๆตัวเรา
อยู่รอบๆตัวเราแล้วเราค่อยมองย้อนกลับไป
อ่าเหมือน อ่าเหมือนอย่างพูดว่าในตอนนี้ในโรงเรียนเรามีคนโดนบูลลี่สามสิบห้าคนอย่างที่เราพูดเมื่อกี้อ่าในขณะที่ปีที่แล้วไม่มีเลย
อ่า อ่า
อ่ามันเห็นการเติบโตของปัญหาใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยก็คือว้าวอ่า
ใช่อ่า
present ก็ว้าว
อ่ะเราลองมาดูกันบ้างมา
เอาศิลปะการพูดที่พวกครูสอนกันไปเมื่อกี้ลองพูดให้ฟังอ่าง่าย
อ่าเดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติพี่พูดถึงว่าอาชญากรรมอาชญากรรมทางไซเบอร์แต่ไม่ต้องเป็นตัวอย่างเลยก็ได้แต่พี่บอกว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์เมื่อปีเนี้ยข้อมูลล่าสุดเลย
อืม
คนไทยโดนอาชญากรรมทางไซเบอร์
อืม
สิบล้านครั้งต่อปี
อ่า
อ่าในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
มีแค่ห้าล้านครั้งต่อปี
อ่าเพิ่มมาสองเท่า
อ่า เพิ่มมาสองเท่าอย่างเงี้ยเออคนฟังมารู้สึกแบบ
อ่าคนเห็น
เห็นภาพมากขึ้น
อ่าแปลว่ามันร้ายแรงจริงๆอย่างเงี้ยว้าว
อ่า ใช่พี่โจ้อันนี้ก็เป็นวิธีการเนาะเป็นกลยุทธ์ที่เราจะใช้ในการสื่อสาร
ครับ อืม
แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่เราใช้เวลาเราจะอธิบายอะไรให้คนฟัง
อืม
คือ รูปแบบของสื่อต่างๆอ่า
อ่าที่เราจะให้คนที่เราจะพูดให้ฟังดูไปด้วยตอนที่เราพูดอ่า
ใช่ สมมุติอ่าอย่างอันนี้ใช่อินโฟกราฟิกก็เป็นรูปแบบหนึ่งเนาะที่ย่อยข้อมูล
อ่าลงมาอยู่ในหน้าเดียว
หน้าเดียวให้มันง่ายๆเช่นเราถืออันเนี้ยถือกระดาษแค่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยไปอธิบายให้คุณปู่คุณย่าฟังใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้เขาเห็นภาพมากขึ้น
อ่า อืม อ่าเขาจะว้าวเลยอ่า
เขาจะว่า
การสรุปข้อมูลจากหลายๆที่มาอยู่ในแผ่นเดียวมันต้องมีประโยชน์อยู่แล้วอ่า
อ่า ใช่ครับผม โอเคหรือจะเป็นวิดีโอ อ่าใช่ไหมใช่ไหม
เป็นวิดีโอคลิป
วิดีโอคลิปอย่างเงี้ย
ง ส่วนวิธีการที่ สาม นั่นก็คือการ
อ่า
อย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พี่โจเคย
ลดแสงสะท้อนของจอคอมพิวเตอร์
ทำใช่ไหมครับก็
อ่า
แล้วก็ปรับทิศทางการวางของจอค่ะให้มันไม่เจอแสงจาก
คือวิดีโอคลิปที่เราจะสื่อสารถึงเรื่องโรคที่มันเกิดจากการทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ใ
ต่าง
อืมใช่
ช่ไหมเราต้องการสื่อสารกับคนที่เขาไม่ได้มีเวลานั่งอ่านอ่ะ
อืมบางคนอาจจะชอบฟังมากกว่าอ่า
อ่า เราก็ทำเป็นคลิปไป
ใช
อ่าเหมือนกันเนาะในโครงการเราเพื่อนเราเด็กรุ่นใหม่จะไม่ชอบอ่านเลยเยอะใช่ไหมเราทำ
่ อืมเพื่อนเราชอบดู YouTube เราก็ทำสื่อแบบ YouTube ให้เพื่อนดูอ่า
อ่า ทำใช่เพื่อนชอบฟังเพลงแปลง
อ่าเราก็แต่งเพลงแปลงให้เพื่อน
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสุดท้ายแล้วพูดถึงหลักการง่ายๆที่จะทำให้คนจำได้ใครเคยได้ยินประโยคนี้ขอสามคำครับหลักการมันง่ายๆเลยเวลาเราจะพูดถึงปัญหาเราเวลาเราจะพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยขอบอกพี่แค่สามคำให้มันเข้าใจ
อ่า อ่า อืม อืม
อ่าซึ่งพี่ไม่ได้พูดคำมามั่วๆนะ ทุกวันนี้โฆษณาก็ใช้
ไนกี้อ่า
ใช่เขาก็มีเอ่อสโลแกนว่า just do it
อ่าสามคำ
just do it แค่นี้เองเห็นปะอ่าใช่ไหมหรืออันต่อไปอ่า
อ่าเห็นไหม จำง่ายๆเขาใช้สามคำเหมือนกันแต่ยาวหน่อยเป็น
iPad อย่างนี้
lovable drawable แล้วก็ magical อ่า อันนี้สื่อสารแล้วคนจำจำได้สามคำง่ายๆ
อ่าก็คือมัน
อ่า
lovable อ่ะมัน
อืมมันแบบ
แล้วอ่า
ความรักอ่ะเออ
อ่าแล้วมันสามารถที่จะวาดได้เขียนได้ใช่ไหมสุดท้ายมันเหมือนเวทมนต์เลยว่ะอ่า
อ่า แล้วมันแบบ อ่ามันเหมือนมันสิ่งแบบมหัศจรรย์
สิ่งมหัศอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามีตัวอย่างการ pitching ให้ดูไหมทุกคนจะได้รู้ว่าทุกคนต้องทำอะไร
อืม อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ
เราจะมีตัวอย่าง ที่ดีมาก สมมติว่าครูมาพิชนะอ่าสวัสดีครับอ่าผมชื่อโจ้นะครับมาจากหมู่เสือดุนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเด็กถูกรังแกในสถานเอ้ยสถานศึกษาปีละหกแสนคนเลยนะครับแล้วเด็กไทยเนี่ยถูกกลั่นแกล้งเป็นอันดับสองของโลกเลยนะรองจากญี่ปุ่นนะอ่าแล้วกลุ่มเยาวชนมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีพฤติกรรมการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์นะครับหรือว่าไซเบอร์บูลลี่ที่เราพูดถึงกันเอง เราจะทำยังไงอ่ากลุ่มผมเลยเสนอเป็น Stop Bully Board Game สื่อการสอนยุคใหม่พาเด็กไทยเข้าใจภัยบูลลี่ วิธีการเล่นก็เล่นเหมือนเกมเศรษฐีที่ทุกคนเคยเล่นเลยครับ แต่ว่าแต่ละช่องจะเป็นสถานที่ในโรงเรียนอ่าแล้วมันจะมีการ์ดอยู่สองการ์ด คือการ์ดบูลลี่กับการ์ดชมอ่าแล้วพอเดินไปตกช่องเนี่ยเราก็แค่จั่วการ์ดมาใบหนึ่งถ้าเราได้การ์ดบูลลี่เราจะต้องปรึกษากับเพื่อนๆในทีมว่าเฮ้ยโดนบูลลี่อย่างนี้ทำไงดี
อืม
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะคือถ้ากลุ่มอื่นมีการ์ดชม เราสามารถเลือกการ์ดชมของเพื่อนอะมาปรับให้สอดคล้องกับการ์ดบูลลี่ที่เราโดนได้อ่าแล้วเราเกมจะจบจนเมื่อเรา ช่วยทุกคนกลับมายังจุดสตาร์ทได้ เหมือนเป็นการร่วมกันผ่านบูลลี่ครั้งนี้ไปอ่า
อื ม
แล้วต่อไปอ่าแล้วประโยชน์ของเราคือประโยชน์ของบอร์ดเกมเนี่ยคือเป็นสื่อการสอนยุคใหม่ ช่วยให้ทุกคนเข้าใจพร้อมความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ในโรงเรียน แล้วก็ในโลกออนไลน์ แล้วนอกจากนั้นนะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ ตอนที่เรามาคุยกันเนี่ยว่า เอ้ยเรารับมือเรื่องบูลลี่นี้ยังไง เราจะได้ปรึกษาเพื่อน มีส่วน participate กันในห้องเรียน ต่อไปอันนี้คือแผนการดำเนินงานคร่าวๆของกลุ่มเสือดุนะครับ week แรกที่เราได้งานมาเนี่ย เราจะพัฒนาบอร์ดเกมก่อน แล้วก็เอาไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็สุดท้ายเราเอาข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเนี่ยกลับมาพัฒนาบอร์ดเกมอีกรอบหนึ่งโอเค week ต่อไปนะครับ เราจะเอาไปใช้ในห้องเรียนจริงๆ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เล่นด้วย แล้วเก็บข้อมูลการเล่นมา อ่า แล้วก็เอาให้เล่นเกมเร็วเนี่ยทำแบบสอบถามว่าเข้าใจภัยบูลลี่มากขึ้นขนาดไหน แล้ว week สุดท้ายนะครับ week ที่สามแล้วก็ติดตามสรุปผลการดำเนินงานเนาะนำมาพัฒนาต่อว่าบอร์ดเกมของเรามีข้อเสียข้อดียังไง แล้วก็สุดท้ายถ้ามัน complete แล้วเราจะส่งมาให้โรงเรียนอื่นเล่นด้วย กลุ่มเสือดุนะครับ คาดว่าจะช่วยโรงเรียนได้ สาม แห่ง ชุมชนได้ สอง แห่ง และมีคนเข้าร่วมเล่นบอร์ดเกมเนี่ยมากกว่าพันคน อันนี้คือผลการดำเนินงานของกลุ่มเสือดุอ่าจบไว้ขอบกลุ่มเสือดุขอบคุณครับอ่า
อืม เห็นหรือยังเห็นหรือยังว่าเนี่ย pitching มันก็คือแค่นี้เองบอกปัญหาใช่ไหมว่าปัญหาที่เราจะแก้มันคืออะไร
อืม อ่า
บอกวิธีของเรานะครับอย่างพี่โจบอกเฮ้ยจะเล่นบอร์ดเกมอ่ะอ่า
ใช่ อืม เริ่มต้นนั่นแหละเริ่มต้นด้วยปัญหา
ปัญหาปัญหาให้มันแรงเห็นไหมมีตัวเลข
อ่า ใช่
มีเรื่องของเอ่อภาพให้เห็นชัดๆใช่ไหมครับ
ใช่มีอันดับสองของโลกน้องก็เข้าใจแล้วว่าเป็น
อ่า
ranking ระดับโลก
อ่า
ก็ต้องรุนแรงเนาะก็มาเป็น solution แล้วก็ไปวิธีการเล่นแล้วก็ action plan ก็คือ how to คือทำยังไงบ้าง
อืม
ว่าแบบเออ week นี้เราทำงี้ week นี้เราทำงี้แล้ว week ต่อไปเราทำอะไรอะไร
อ่า อ่า
ใช่ เป็น problem solution แล้วก็ how to
แค่นี้เองเห็นไหม
อ่าแค่นี้เอง
ง่าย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 ๆเลย
เออ